ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนก็คือ การที่มีจำนวนมากกว่า 1จำนวนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 2จำนวนค่ะ เอามาเปรียบเทียบกัน ก็จะประกอบไปด้วยจำนวนที่เท่ากันกับไม่เท่ากัน นอกจากนี้ยังมีจำนวนที่มากกว่ากับน้อยกว่าด้วยค่ะ เครื่องหมายก็มีดังนี้นะคะ ถ้าเท่ากันเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เท่ากับเขียนยังไง นี่เลย ถ้าไม่เท่ากันเราก็จะใช้เครื่องหมายอะไรคะ ไม่เท่ากับค่ะ ถ้ามากกว่าใช้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายมากกว่า ถ้าน้อยกว่าใช้เครื่องหมายอะไรคะ ก็เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเอง มากกว่ากับน้อยกว่าเนี่ยมันต่างกันแค่ทิศทางนะคะ ทีนี้เราไปเปรียบเทียบจำนวนกันดีกว่า ว่าอันไหนมากกว่าน้อยกว่า
ต่อไปครูเก๋จะชวนนักเรียนเต้นเพลงน่ารักน่ารักกันนะคะ โดยครูเก๋จะมีจำนวนให้ดูครั้งละ 2จำนวน และให้นักเรียนช่วยกันดูนะคะ ว่าจำนวนไหนมากกว่าค่ะ พร้อมแล้วไปเต้นกันเลยดีกว่าค่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, I got something to say to you. I'm just the one who loves you more. Yeah, let's check it out.
เธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้เธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
Listen, I got something to say to you.